ช่วงเมนูเด็ดอัมพวาการันตีพร้อมชิมถึงบ้าน
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับและนี่คือช่วงเมนูเด็ดอัมพวาการันตีพร้อมชิมถึงบ้านครับคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราได้โพสต์กิจกรรมตามหาผู้ใช้กะทิอัมพวาไปทางแฟนเพจนะครับก็มีแฟนๆให้ความสนใจกันมากทีเดียวเพราะว่ามีอยู่หนึ่งเมนูครับคุณผู้ชมครับที่อาจารย์อยากจะมาชิมนั่นก็คือแกงขี้เหล็กใส่เนื้อเค็มย่างไปเราไปชิมกันครับคุณผู้ชม คุณพนมทำไมถึงได้ใช้กะทิอัมพวากับแกงขี้เหล็กตำรับนี้ล่ะ
เพราะว่าทำให้เมนูนี้มีความอร่อยกลมกล่อมขึ้นและไม่ขมด้วยค่ะ
งั้นก็คงต้องขออนุญาตชิมสักนิดนะคะ
ค่ะ
ค่ะ อร่อยจริงๆด้วยฉันชอบแกงขี้เหล็กรสชาติแบบนี้มากเลยนะมันดูแบบธรรมชาติธรรมชาติแบบบ้านๆนะแกงหอมๆคุณพนมมันไม่ขมแล้วก็มีกลิ่นหอมของเครื่องแกงด้วยนะสีของน้ำแกงสวยไม่ดำคล้ำแล้วมันก็ไม่ใสจนเกินไปนะคะถ้าอาจารย์ขอดูวิธีการทำแกงขี้เหล็กตำรับนี้คุณพนมทำให้เราดูได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
ได้เหรอคะ
นี่เลยค่ะ เคล็ดลับเมนูเด็ดขาวข้นหอมมันได้รสชาติเหมือนกะทิคั้นสดใช้สะดวกไม่ต้องเสียเวลาคั้นเองค่ะ
แล้วก็ผัดน้ำพริกก่อนใช่ไหมคะ
ค่ะ อันนี้เราจะใส่พริกแกงเลยนะคะ
ค่ะค่ะทั้งหอมทั้งเข้มข้นเพราะใช้อัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นี่เองและยังมั่นใจได้ถึงความสะอาดปลอดภัยแน่นอนนะครับเพราะผลิตและบรรจุด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยทั้งแบบกรองและแบบขวดคุณภาพดีเหมือนกันเลยนะครับใบขี้เหล็กนี่ก็ต้องต้มแล้วต้มอีกไหม
ต้มสามรอบค่ะ
อ๋อต้มสามรอบเพื่อให้ใบมันนิ่มๆใช่ไหม
ค่ะแล้ว ค่ะ
หอมนะหนึ่งหม้อก็กล่องหนึ่งเลยใช่ไหมคะ
ค่ะ พอน้ำแกงเดือดแล้วก็ใส่เนื้อเลยค่ะ
เนื้อเนื้อนี่คือเนื้อเค็มใช่ไหม
อันนี้คือเนื้อเค็มย่างค่ะ
แล้วก็เอามือมาฉีกๆอ๋อโอเคค่ะน้ำตาลปี๊บนิดนึงแล้วก็
ใช่ค่ะ น้ำปลาค่ะ
น้ำปลา
อาจารย์คะสุกแล้วค่ะ
อ๋อใช้ได้แล้วเหรอ
ชิมได้เลยค่ะ
ชิมได้เหรออ่าอ่างั้นปิดไฟลองสิครับอัมพวากะทิ
ค่ะ
ร้อยเปอร์เซ็นต์ คั้นทันทีตั้งแต่กระเทาะเปลือกไม่ว่าจะทำเมนูคาวหวานก็กลายเป็นเมนูเด็ดประจำบ้านได้นะครับขาวข้นหอมมันดีเหมือนกะทิคั้นสดและไม่มีคอเลสเตอรอลไม่มีไขมันทรานส์วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณพนมนะคะที่มาร่วมกิจกรรมเมนูเด็ดอัมพวาการันตีพร้อมชิมถึงบ้านนะครับวันนี้รับไปเลยนะครับ gift voucher คอร์สสตาร์ทอัพเบเกอรี่มูลค่า หนึ่งหมื่น บาทและ gift set จากกะทิอัมพวาพร้อมผ้ากันเปื้อนแล้วก็ชามรักโลกอ่ะคุณพนมรับเลยค่ะและสัปดาห์หน้าเราจะไปพิสูจน์ความอร่อยกันที่ไหนต้องติดตามนะครับอย่าลืมนะครับอัมพวากะทิ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขาวข้นหอมมันดี